การฟังและการดู การฟัง การดู เป็นทักษะพื้นฐานของมนุษย์ ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆในการดำรงชีวิต เพื่อให้มีพัฒนาในการเรียนรู้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นทักษะที่ใช้ควบคู่กับการอ่าน การเขียน ทำให้มนุษย์สามารถเรียนรู้ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นหลักการฟังและการดู 1. ฟังและดูในสิ่งที่เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ 2. ฟังและดูให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมที่ดี โดยคำนึงถึงกาลเทศะและบุคคลเป็นสำคัญ 3. ฟังและดูให้เหมาะสมกับโอกาสและเวลาจุดมุ่งหมายในการฟังและดู 1. ฟังและดูเพื่อเกิดความสุนทรี เป็นการรับสารเพื่อให้เกิดความซาบซึ้ง เช่น การดูละครเวที ละครเพลง และการดูการแสดงดนตรี เป็นต้น 2. ฟังและดูเพื่อให้เกิดความรู้ เป็นการฟัง การดูเพื่อเพิ่มพูนความรู้ สติปัญญา และประสบการณ์ ขณะดูหรือฟัง ต้องมีสมาธิ และรู้จักติดตามเรื่องที่ฟัง หรือเรื่องที่ดูด้วย 3. ฟังและดู เพื่อเกิดความบันเทิง เพลิดเพลิน เป็นการฟังหรือการดูเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด เช่น ฟังเรื่องตลกการดูภาพยนตร์ เป็นต้น 4. ฟังและดูเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน เป็นการฟัง การดูเพื่อทราบจุดประสงค์ความต้องการ ซึ่งเป็นการเปิดประเด็นในการสนทนา มารยาทในการฟังและการดู 1. เข้าฟังและดูให้ตรงเวลา ควรไปถึงก่อนการบรรยาย เพราะการบรรยายหรือดูสื่อ ผู้บรรยายอาจจะมีข้อแนะนำบางอย่างหรือกล่าวสรุป 2. ฟังและดูด้วยความตั้งใจ ไม่พูดคุยกันในขณะที่ฟัง 3. รู้จักการจดบันทึกสาระสำคัญ และจับประเด็นข้อสงสัย 4. เมื่อจบการบรรยายและการดูแล้ว อาจถามข้อสงสัยด้วยอาการและข้อความที่สุภาพ 5. ถ้าพอใจในสิ่งที่ฟังและดูสามารถปรบมือได้ 6. รู้จักควบคุมกิริยามารยาท ไม่พูดคุย ไม่ส่งเสียงรบกวนผู้อื่น ไม่ลุกจากที่นั่ง หรือลุกเข้าลุกออกบ่อยๆ 7. เมื่อไม่พอใจหรือไม่สบอารมณ์ ต้องรู้จักยับยั้งความรู้สึก และอารมณ์ที่รุนแรงได้ 8. ใช้ความคิดไตร่ตรองในขณะที่ฟังว่า ข้อความที่ฟังมีการใช้ภาษาที่สลักสลวย หรือน่าเชื่อถือเพียงใด 9. ปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ที่จะเป็นการรบกวนสมาธิผู้อื่น การฟังและการดูสื่อต่างๆ ที่เป็นสาธารณะ ผู้ฟังควรฝึกตนเองในด้านมารยาท เพราะถ้าไม่ฝึกฝนอาจทำกิริยาที่เป็นการรบกวนสมาธิผู้อื่นได้ และจะเป็นที่รังเกียจของบุคคลรอบข้าง การพูด การพูดเป็นทักษะที่สำคัญในการดำรงชีวิต เพื่อสื่อความหมาย โดยใช้น้ำเสียง ภาษา กิริยาท่าทาง เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดไปยังผู้ฟัง หลักการพูดที่ดี 1. การใช้ภาษา ต้องเลือกใช้ถ้อยคำที่เข้าใจง่าย เหมาะสมกับวัยของผู้ฟัง 2. ออกเสียงพูดให้ชัดเจน ดังพอประมาณ อย่าตะโกนหรือพูดค่อยเกินไป 3. สีหน้า ท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นกันเอง ไม่เคร่งเครียด 4. ท่าทางในการยืน นั่ง ควรสง่าผ่าเผย ใช้ท่าทางประกอบการพูดให้เหมาะสม 5. ต้องรักษามารยาทการพูดให้เคร่งครัดในเรื่องเวลา ในการพูด พูดตรงเวลาและจบทันเวลา 6. พูดเรื่องใกล้ตัวให้ทุกคนรู้เรื่อง เป็นเรื่องสนุกสนานแต่มีสาระ และพูดด้วยท่าทางและกิริยานุ่มนวล เวลาพูดต้องสบตาผู้ฟังด้วย 7. ไม่ควรพูดเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา การเมือง โดยไม่จำเป็น และไม่ควรพูดแต่เรื่องของตนเอง 8. ไม่พูดคำหยาบ นินทาผู้อื่น ไม่พูดแทรกขณะผู้อื่นพูดอยู่ และไม่ชี้หน้าคู่สนทนา มารยาทในการพูด 1. ก่อนพูดต้องคิดให้รอบคอบว่าคำพูดที่จะพูดนั้นจะก่อให้เกิดผลอย่างไร 2. ไม่ใช้อารมณ์ในการพูด รู้จักระงับอารมณ์ 3. ไม่กล่าววาจาเสียดแทงใจคน แม้ว่าจะเป็นการหยอกล้อก็ตาม เพราะจะทำให้ผู้ฟังไม่สบายใจ 4. ไม่พูดก้าวร้าวหรือขัดคอ แม้ว่าจะมีความเห็นไม่ตรงกัน ควรใช้วิธีที่สุภาพ เช่น ขอเสนอความคิดเห็นของตน เป็นการแสดงให้ทราบอยู่ในตัวว่าความเห็นไม่ตรงกัน 5. มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ใช้ถ้อยคำสุภาพเรียบร้อย เหมาะแก่ผู้ฟัง 6. ไม่พูดอวดตน อวดภูมิ หรือข่มขู่ผู้อื่น 7. ไม่ผูกขาดการพูดแต่เพียงคนเดียว ในการพูดกลุ่ม ควรเปิดโอกาสให้ผู้อื่นพูดบ้าง 8. ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่หลงตนจนเกินไป 9. พูดในสิ่งที่ผู้ฟังสนใจ 10. ไม่พูดเรื่องส่วนตัว นอกจากมีผู้ถามถึง 11. ถ้าจำเป็นต้องพูด ในขณะที่ผู้อื่นยังพูดไม่จบ ควรกล่าวคำขอโทษก่อน 12. ถ้านำคำของผู้อื่นมากล่าว ต้องบอกนามท่านผู้นั้น เพื่อเป็นการให้เกียรติ